สวัสดีค่ะ อาจจะครึ้มๆมืดๆหน่อยเนาะ วันนี้เช้านี้ยายไล มาสวัสดีที่ป่า ข้าวโพดเลี่ยค่ะ ให้ดูกันค่ะนี่มาวันนี้มาตัดต้นข้าวโพดเลี่ยให้วัวควายค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมืดหน่อยค่ะไม่ค่อยเห็นค่ะ นี่ค่ะ ตัดต้นเลี่ยอย่างนี้ค่ะ นู่นหลานๆค่ะ หลานๆช่วยกันขนยายจะเป็นคนตัดค่ะ ก็พามาดูเห็ด ดอกอย่างใหญ่ พี่น้องเอ้ย เห็ดเห็ดเห็ดดอกอย่างใหญ่เลยนี่ โอ้ย อันนี้ดอกแต่กินไม่ได้นะคะเป็นเห็ดพิษนะคะ นี่ค่ะ นี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ <laughs> จะได้เนาะเป็นเห็ดพิษ แต่เป็นเห็ดโคนก็คงจะดี ดูค่ะนี่ต้นข้าวโพด มันเลี่ยค่ะเราก็จะตัดไปให้วัวควายค่ะ มาแล้วจ้าความขยันของแฝดน้องนะคะเนี่ย อันนี้แฝดน้องช่วยย่าตัดต้นข้าวโพดอีกแล้วแฝดน้องครับ สวัสดีครับที่ครับโอเคครับคนขยันของย่าโอเค อย่ากึ่งเร็วๆแฝดน้องตัดเสร็จหมดแล้ว อย่ากึ่งตัดเร็วๆแฝดน้องจะตัดหมดจากอย่ากึ่งแล้ว เออ เดี๋ยวนายช่วยว่างั้น โอเค อืม เดี๋ยว โอเค จับไปปลายตรงนี้นะ
เนี่ย
ระวังมือนะ
ใช่ไหม
ระวังมือ อืม
ใช่ไหม
เออเออเออ
เลือดเหรอใช่ไหม
อ๋อฝนตกจ้าฝนตกจ้า จ้า สวัสดีแกะจ้า วันนี้น้องแฝดน้องแฝดมาช่วยย่า แกะกระโพดค่ะนี่ สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ นี่ไงค่ะ
นี่คุณย่า
เขาแกะกระโพด ช่วยย่าแกะกระโพดค่ะ เราก็จะแกะกระโพดกัน